ต้องตอบว่าอะไร
ลินดาเดวิด
มีเสียงไหม
Where are you Always ว่ะมันตอบไว้พี่
เอ้ยแสดงว่าใช่
ตอบว่าอะไร
Always ตอบจิน
ไปจบ กลับบ้านได้ทุกคน
แล้วผมต้องกลับรถไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
กลับเลย
อ๋ออยู่นี่ได้เลยใช่ไหมพี่เรียกปิดรถแล้วก็กลับได้เลยฮะ
เออเออ
ปิดไม่ได้
น่าจะได้นะ
ปิดไม่ได้ มันไม่ให้กด
จริงเลย
มันไม่ให้กด
ชิบหายพี่นำนะแอป
อุ้ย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 มันผีคานมันคานอยู่ตรงหน้าห้อง
ชิบหาย
เอี้ย
โอ้
อย่างเท่
เห็นเป็นตัวแล้วเหรอ
เป็นตัวเลย มันอยู่แถวแถวหน้าหนังสือมันอยู่ในห้องอ่ะ
เยดเดอ
แอปเดี๋ยว
เนี่ยแหละ
มัน
พี่นำ เดี๋ยวให้รอมันกระพริบก่อน
เดี๋ยว มันคานออกมาแล้วมันคานออกมาแล้ว มันผ่านตู้
ถ่ายรูปเลยพี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
เรียบร้อย
เฮ้ยผมตายว่ะ
เอาเหรอ
ออกมา
ชิบหาย
อุ้ยมันยืนว่ะโอ้
โอ้ สงสัยพี่ตีโยน
โห
ไอ้นี่ป่ะไม้กางเขนป่ะ
ผมไม่ได้โยน
อ้าวเหรอ